สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่านะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวธาตุไฟค่ะ ได้แก่ชาวเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ชาวสิงห์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่า แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองค่ะที่มาส่องชาวธาตุไฟเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณกับเขาถึงกลายมาเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ คิงถือไม้เท้าค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ไพ่แปดดาบค่ะ และเป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา เอ่อ สาเหตุที่ทำให้ตัวคุณและตัวเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันณปัจจุบันนี้นะคะ หนึ่งเลยสาเหตุแรกนะคะ เป็นสาเหตุที่คุณและเขาคนใดคนหนึ่งคือบ้างานนะ มากจนเกินไปนะคะ จนเขาเรียกว่า เอ่อ ไม่ใส่ใจไม่ดูแลกันและกันนะคะ ทำแต่งานหาแต่เงินไม่มี ไม่ ไม่มีช่วงเวลาที่ดูแลใจกัน บางคนอยู่ต่างถิ่นแดนไกลอยู่ไกลกันมากๆค่ะนะคะ งานหนักงานเยอะงานยุ่งไม่พอนะคะ ยังไม่มีเวลาที่จะแบบ เจอกันด้วย เจอกันไม่ได้อยู่ไกลกันมากเกินไปนะคะ หรือ เอ่อ ความจริงก็ไม่ได้อยู่ไกลกันหรอก แต่ว่าไม่หาเวลาที่จะพบจะเจอจะทำกิจกรรมร่วมกันเลย อืม ทำให้ไม่มีประสบการณ์ร่วมกันในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับมองไม่เห็นอนาคตหยุดอยู่กับที่นะคะ เลยเลือกที่จะถอยหลังนะคะ เลือกที่จะถอยออกมาจากความสัมพันธ์ กลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะ สองนะคะ ความสัมพันธ์นี้มองไม่เห็นอนาคตค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า เอ่อ เราจะออกตัวแรงก็ไม่ได้นะคะ กระโตกกระตากก็ไม่ได้นะคะ จะทำอะไรไปก็เหมือนเดินย่ำอยู่กับที่อะค่ะ ทุ่มเทเท่าไหร่ในความสัมพันธ์ก็ไปไม่ถึงจุดหมายสักทีนะคะ มีแต่คำพูดว่าจะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้ เดี๋ยวเจอกันเนาะ เดี๋ยวไปนู่นด้วยกัน เดี๋ยวไปนี่ด้วยกัน แต่ก็ไม่เคยจะได้ไปนะคะ มีแต่คำพูดแต่ว่าไม่มีการกระทำอย่างชัดเจน ให้ได้รับรู้ให้ได้มีประสบการณ์ร่วมกันนะคะ เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องจบและกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน สาม นะคะ เอ่อ อาจจะเป็นสาเหตุที่มีใครคนใดคนหนึ่งดึงบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ มีโอกาสใหม่ๆแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์ ทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องจบลงนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของ เอ่อ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่ทำให้ตัวคุณและตัวเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันณปัจจุบันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สองดาบนะคะ ไพ่ The Moon ค่ะ ไพ่ Judgment นะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือดาบค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณอาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ที่เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยกันเองนะ มีชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ อืม อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ มันรู้สึกว่า เอ่อ จะมีการได้รับข่าวสารนะคะ จาก จากอีกฝั่งหนึ่งนะ คุณอาจจะได้รับข่าวสารจากทางฝั่งเขานะคะ ว่าเขาเป็นยังไง สบายดีไหม ชีวิตเขาเป็นยังไง move on แล้วหรือยัง อะไรประมาณนี้นะคะ มันยิ่งทำให้คุณว้าวุ่นใจ มันยิ่งทำให้ตัวคุณรู้สึกว่า อืม รู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะ อืม รู้สึกไม่ค่อยพอใจนะคะ เออ อาจจะเป็น คุณอาจจะ คุณอาจจะได้รับข่าวสารที่แบบ แบบว่าเขาไปเริ่มต้นใหม่แล้ว เขาไปมีคนใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ตัวคุณยังลืมเขาไม่ได้ ยังคิดถึงเขาอยู่ คุณก็จะรู้สึกไม่พอใจขึ้นมา อะไรประมาณเนี้ยนะคะ หรือสิ่งที่คุณสงสัย สิ่งที่คุณแบบคาราคาซังแบบติดค้างอยู่ในใจอยู่แล้วอะค่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่เลิกกันมา แล้ว แล้วณ ณ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย คุณอาจจะได้รับรู้ รับทราบรู้ความจริงในสิ่งที่คุณเอ๊ะ ในสิ่งที่คุณแบบไม่แน่ใจหรือติดค้างอยู่ในใจ สิ่งเหล่านั้นมันถูกเปิดเผยขึ้นมา แล้วตัวคุณก็รู้สึกว่า บล็อกเลย บล็อกเลยอะไรประมาณเนี้ยเออไม่อยากรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม เป็นไปได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวธาตุไฟก่อนนะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่าค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่าคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนั้นของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรก The Magician ค่ะ ไพ่หกเหรียญนะคะ อืม บางคนบางคนบางคนอาจจะ อาจจะ มีการช่วยเหลือหยิบยืมซึ่งกันและกัน อืม คุณอาจจะอยากได้ตังค์คืนก็ได้นะ เออ นะคะ ไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ อยากสื่อสารค่ะ บางคนอยากทวงเงินนะคะ เงินที่ยืมไปอ่ะจะคืนได้หรือยังอะไรประมาณนี้ที่แบบยืมไปแบบเราช่วยเหลือเธออ่ะเธอจะคืนเราได้หรือยังเลิกกันแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยนะ นะไพ่เก้า ดาบนะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอย่างที่ไม่บอกเนาะคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขาคุณคิดว่าเขาคงไม่คืนตังค์คุณแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้อันนี้อีกเป็นเคสแรกที่แบบปิ้งเข้ามาในหัวนะอืมอยากสื่อสารอยากทวงอืมนะคะแล้วก็มีความรู้สึกวิตกกังวลคิดเยอะคิดมากด้วยนะคะอืมอันนี้คือความรู้สึกแรกนะความรู้สึกที่สองนะคะคุณอาจจะ อยากสื่อสารอยากพูดคุยเพื่อที่จะปลดล็อกสิ่งที่มันติดค้างอยู่ในใจอะสิ่งที่ทำให้ตัวคุณไม่สามารถที่จะ move on ได้ นะคะเออสิ่งที่คุณแบบคิดมานานอะไหนๆก็เลิกกันแล้วอะก็ก็ขอคุยขอเคลียร์ให้มันจบให้แบบเราจะได้ไม่มีอะไรติดค้างอีกอะไรเงี้ยติดค้างในใจตัวเองอีกแล้วจะได้ move on ได้จริงๆประมาณนี้ก็ได้นะคะอืมเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า คนรักเก่าคนนั้นค่ะคนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคิดถึงนะคะคนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะไพ่ แปดถ้วยนะคะ The Star ค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ มีชาววันพุธด้วย ชาววันศุกร์ค่ะ The Empress และ เป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะ เอ่อเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณความจริงแล้วอะค่ะเอ่อเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะคุณก็ยังคงเป็นคนที่ ใจดี อืม ใจดีมีเมตตาอืมนะคะแล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะพึ่งพาได้เวลาเขาเดือดร้อนเขาคิดถึงคุณ นะคะแล้วก็เอ่อ แต่เขาก็รู้สึกว่าการที่ไม่มี คุณอยู่ในชีวิตอะเหมือนชีวิตเขามีบางสิ่งบางอย่างที่ เป็นช่องว่างขาดหายไป อืม นะคะ แต่ถามว่าเขาอยากกลับมาไหมอ่ะไพ่มองว่าตัวเขายอมรับความเป็นจริงแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันกลับมาไม่ได้แล้วนะคะ เขาก็คิดว่าคุณคงคง มีชีวิตที่ดีแล้วอ่ะ อืม คง เดินบนเส้นทางของตัวเอง คงไม่กลับมาหาเขาหรอก อืม คุณคงมีคนใหม่ๆไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ตัดเขาแล้ว ตัดเขาได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้ เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า <clears throat> เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนค่ะว่า เอาคำมันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่สิบเหรียญค่ะ แฮงแมน ไพ่สามไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่เก้าไม้เท้า ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคนรักเก่าของคุณนั้น ไม่มองว่า อืม จะไม่มีการกลับมานะคะ ต่างคนต่างยังคิดถึงกันและกันอยู่ แต่ก็มองว่า รู้ตัวอยู่แล้วว่าถ้ากลับมา ต่างคนต่างยังมีแผล และต่างคนต่างอาจจะทำ กันและกันเป็นแผลอีกก็ได้ คือมันจะเป็นปัญหาเดิมๆเก่าๆที่รู้อยู่แล้วว่าปรับแก้ ให้กันไม่ได้ อืม ก็เลยเลือกที่จะปล่อยมันไป แล้วให้มันกลายเป็นแค่ความทรงจำ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ขอคำแนะนำหน่อยนะคะ คำแนะนำใบแรกนะคะ The High Priestess ค่ะ ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ The World ค่ะ สองถ้วย ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่าความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้ว ในอดีตที่ผ่านมาถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้ที่มันจบไป จบไปเพราะตัวเลือกทางเลือก ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน การถูกปิดบังซ่อนเร้น การนอกใจ การไม่เติมเต็มในสิ่งที่ต้องการ นะคะ ความอึดอัดต่างๆในความสัมพันธ์ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง มันจบไปแล้วก็ให้มันจบไป เรา move on ได้เลย เพราะว่า ในอนาคตคุณจะได้พบได้เจอสองถ้วยนะ เนื้อคู่ของคุณ นะคะ คนที่จะรักจะสามารถที่จะ เอ่อ คบหาแล้วไปได้ไกลจนถึงขั้นกับการ เอ่อ เขาเรียกว่า การสู่ขอการแต่งงาน คนรักที่ศีลเสมอกัน คุณมีโอกาสที่จะได้เจอ ดังนั้นไม่ต้องเสียดายค่ะในอดีตที่ผ่านมาคิดถึงได้ แต่คุณก็ต้องรู้จักที่จะยอมรับความจริงแล้วก็ move on ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวธาตุไฟ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ